เร็วบอสยังไม่ตายเลยเร็ว นายเพื่อน บอสนี่ช่วยกันยิงบอสเลยเพื่อน เอาละสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาอยู่กันใน Roblox Serve ที่มีชื่อว่า Zombie Merge Tycoon เป็นรูปแบบเกมเดียวกันกับพวก Slime Tycoon นะคุณผู้ชมที่เราเคยเล่นไปนะครับแต่ว่านี้เป็นรูปแบบซอมบี้ ตรงนี้เราเพิ่งมีซอมบี้แค่ตัวเดียวแล้วก็ปล่อยเป็นเหมือน ลูกอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ อะไรลูกอะไรไม่รู้เขียวๆ <laughs> โอเค มาดูทางด้านนี้นะคุณผู้ชมมีเป็นอาวุธเหรอ ซึ่งอาวุธนี่เดาว่าน่าจะต้องไปเนี่ยคุณผู้ชมเห็นด้านขวาไหมเพื่อนกำลัง ตีกับซอมบี้อยู่โอเคพอเราได้ไอ้เจ้าลูกบอลเขียวๆนี้มาแล้วก็ให้มาเหยียบตรงนี้ใช่ไหม ใช่ด้วยคุณผู้ชมเพื่อเปลี่ยนมาเป็นเงินนะครับ ตอนนี้ได้4บาท3บาท4บาทไปบวกเพิ่มซอมบี้ไป1ตัว6บาทแล้วเพิ่มอีกตัวหนึ่ง3ตัวแล้วคุณผู้ชมแล้วก็น่าจะมีการอัปเกรดใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นปุ่มอัปเกรดนะครับ มีตารางบอกไหมเอ่ยนี่มีตารางบอกอยู่ทางด้านนี้นะครับว่า tier 3ต้องใช้นี้ต้องใช้4ตัว แล้วก็มีกี่ tier เนี่ยทั้งหมดมี17 tier
ว้าว
โอเคต่อไปเราต้องหาให้ได้4ตัวก่อนเพื่อที่จะรวมเป็นตัวถัดไปคุณผู้ชมเอ้า เรารวมไปแล้วนี่ ไง ได้เป็นตัวสีแดงนะครับเก็บทีหนึ่งได้ทีละ4โอเค บริเวณด้านนอก ฐานของเราคุณผู้ชมมันมีซอมบี้อยู่ตามจุด ซึ่งเราน่าถ้าเดาน่าจะต้องเอาเอ้ย เฮ้ยมันตีด้วยนะนี่ ให้เดาเราน่าจะต้องเอาปืนมาไล่ยิงมันใช่ไหมแล้วประเด็นคือเรายิงมันแล้วเราจะได้อะไรอ่ะแล้วนี่คืออะไรเอ่ย ท่านกระโดด อ้าว ยืน <laughs> อยู่บนหัวซอมบี้ แล้วกระโดดแล้วทำไมอ่ะกระโดดแล้วได้อะไรอ่ะ ไม่รู้แฮะเดี๋ยวขอกลับมาเก็บอันนี้ก่อนคุณผู้ชมเพราะว่าทีละ4นี่มันก็ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็มาใส่ อัปเกรดไป3ซอมบี้3ตัว27บาทคุณผู้ชม ไปแล้วกดรวม ซอมบี้3ตัวนะคุณผู้ชมจะได้เป็นซอมบี้แดง1ตัว ซึ่งปกติแล้วถ้าสมมติว่าเอาซอมบี้3ตัวก็คือได้3บอลแต่ถ้ามารวมมันจะได้เป็น4ก็ได้กำไรมา1บาท ก็โอเค ถือว่าดีอยู่คุณผู้ชม บวกเพิ่มอีกรอ54บาทเลยดีกว่าเพราะว่าบวกทีละ3ตัวคุณผู้ชม เก็บตังค์อีกแป๊บหนึ่ง มา54บาทแล้ว ได้เพิ่ม3ตัวแล้วก็กดรวม จากซอมบี้ตัวสีแดงเปลี่ยนเป็นซอมบี้คนขุดแร่ ซึ่งบวกทีละ18บริเวณทางด้านนี้มีให้เราซื้อ crowbar ฟรี ไหนขอลองดูหน่อยใช้ไง เป็นไง มาเลยพวกซอมบี้มาเดี๋ยวขอลองไปฟาดหน่อยหน่อยคุณผู้ชมว่ามัน ได้อะไรหลังจากฆ่าได้นะครับ อึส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 ลบทีละ6 เฮ้ย อ๋อได้เป็นตังค์ อ๋อโอเคโอเคโอเค ฆ่าได้แล้วซอมบี้มันจะ drop เป็นตังค์ให้เราคุณผู้ชม โอเคไหนขอลองตีอีกสักตัวหนึ่งว่า ได้กี่บาท11 บาท ทุกอันเลยเหรอ ทุกตัวเลยเหรอ11 บาทเท่ากันหมดเลยเหรอเนี่ย จริงๆด้วยคุณผู้ชมได้ทีละ11 บาทนะครับตัวหนึ่ง มาเราคงต้องอัปเกรดตรงนี้หน่อยคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะได้ ผลิตเงินให้เราเร็วๆตอนนี้ในเครื่องมีเงินอยู่ต้อง200อ่ะมองไม่เห็นเดี๋ยว ในเครื่องมีเงินอยู่ต้อง200กว่าบาทแต่ว่าผลิตเครื่องมันผลิตช้าเราเลยต้องอัปเกรดนิดนึง ให้มันเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะไม่งั้นเงินเรามันขึ้นช้ามาก เฮ้ย ตอนนี้เราสามารถซื้อปืนพกได้แล้วนี่150 บาทไปจัดมา ไหน ขอลองใช้หน่อยมีกระสุนอยู่10 นัดแล้วกระสุนนี่เราต้องซื้อไหมเนี่ย เดี๋ยวนะขอลองยิงหน่อย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นไงเป็นไง โอ้โห อ๋อกระสุนไม่ต้องซื้อคุณผู้ชมมันโหลดได้เรื่อยๆ โอเค นี่นี่นี่ ฟาร์มเงินด้านนอกมันก็ได้อยู่แล้วคุณผู้ชมมันก็เร็วอยู่นะ จะไม่ต้องรอให้เสียเวลา เฮ้ย เงินเพิ่มแล้วเป็น19 บาท เดี๋ยวนะ เงินมันขึ้นจากอะไรอ่ะอ๋อปืนที่ใช้ใช่ไหม อ๋อ โอเคโอเค ถ้าสมมุติว่าเรายิ่งเปลี่ยนปืนเข้าไปนะครับเหมือนเงินที่ drop จากซอมบี้ก็จะแพงขึ้นตาม ราคาของปืนใช่ไหม โอเคโอเคเข้าใจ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  เฮ้ยคุณผู้ชมครับ นอกจากเกมนี้คุณผู้ชมที่เราสามารถใช้ปืนในการยิงซอมบี้ได้ เรายิงเพื่อนได้ด้วยนี่ นี่นี่นี่ <laughs> เราสามารถยิงเพื่อนได้ด้วยนะครับ <laughs> นี่ มาเอาสิเอาสิโอ้โหนี่เกมแห่งสงครามชัดๆเอ๊และไอ้เวลาด้านบนหัวเรานี่คืออะไรเนี่ย เริ่มต้นใน16วินาที15มันคืออะไรคุณผู้ชม ไอ้เลขด้านบนเนี่ย เดี๋ยวลองดูว่าถ้าสมมติเวลาหมดจะมีอะไรเกิดขึ้น อะไรอ่ะบอสเหรอใช่ปะ นั่นน่ะ อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ What เฮ้ยบอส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 จริงด้วยคุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าฆ่าได้กี่บาทเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหแล้วเราใช้ปืนพกไปยิงกับบอสเนี่ยนะ <laughs> เอาปืนพกไปยิงกับบอส เอานี่เลือดเหลือ 2,000 ละ มาสิมาสิ ตายแล้วโอ้ยตัง อ๋อโอเคโอเคได้จำนวนเท่าเดิมแต่ว่าปริมาณเยอะขึ้นตามจำนวน อาวุธที่เราใช้อยู่ใช่ไหมแล้วก็จะเกิดอีกทีทุกๆ7นาทีโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรามีตังอยู่ 2,500 นี่ตอนนี้มีให้เราบวกซอมบี้10ตัวคุณผู้ชมไป โอ้เยอะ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 แล้วก็ merge ไป โอ้โหยังขาดอีกตัวหนึ่งสีแดง มาอีก3ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ารวมครั้งนี้ รู้สึกว่าเราจะได้ซอมบี้ตัวใหม่ใช่ไหม เฮ้ยใช่จริงด้วยคุณผู้ชม จากซอมบี้ขุดเหมืองนะครับถัดมาเป็นซอมบี้ใหญ่ ถือน่องไก่ด้วย <laughs> ซอมบี้ใหญ่บวกเงินทีละเท่าไหร่เนี่ย บวกทีละ108โอเคเยอะมากเฮ้ยยิงบอสยิงบอสเร็ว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 ช่วยกันยิงช่วยกันยิง เพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเร็วเร็วช่วยกันยิงเพื่อน ช่วยกันยิงเพื่อนเร็วเร็วช่วยกันยิงบอสช่วยกันยิงบอส ช่วยกัน <laughs> ตายเลยเพื่อนตายเลยเร็วเพื่อนเร็วช่วยกันยิงบอสเร็วเร็วบอสยังไม่ตายเลยเร็ว นายเพื่อน เพื่อน บอสบอสนี่ช่วยกันยิงบอสเลยเพื่อน <laughs> โอเค 17,000 น่าจะพอมั้งเนี่ย อ่ะกดซื้อไปนะครับแล้วก็รวม อีกทีนึงพอปะไม่พอเหรอ โอ้ยบ้าเอ้ย เฮ้ยได้อยู่นะนี่ อันนี้นี่กดซื้อซอมบี้ธรรมดาไปครับแล้วก็กดรวม อึ๊บ ได้เป็นซอมบี้ยามคุณผู้ชม บวก486 บาทโอเค <laughs> ซอมบี้นี่มีหลายรูปแบบดีจริงๆโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ